ขอน้องๆเข้าสู่ อี พี ที่แปดครับเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของประเภทของถังดับเพลิงประเภทต่างๆและการใช้งานถังดับเพลิงว่าต้องใช้งานยังไงเพื่อให้เราปลอดภัยและถูกต้อง นะครับถังดับเพลิงครับมีหลายสีมากมายเลยแยกได้ตามประเภทนะประเภทที่หนึ่งครับดังรูปเลยนะครับเป็นประเภทถังน้ำครับเราเรียกว่าถังน้ำอัดแรงดันครับนะครับเป็นถังสแตนเลสครับบรรจุน้ำขนาดเก้าลิตรครับและอัดแรงดันเข้าไปนะครับเพื่อให้สามารถฉีดออกมาได้ดับไฟได้แค่ประเภทเดียวครับคือไฟประเภท A ครับ นะครับอันนี้คือถังที่หนึ่งครับถังประเภทที่สองครับคือถังโฟมอัดแรงดันครับภายในจะบรรจุน้ำแล้วอัดโฟมในการดับเพลิงแล้วก็อัดแรงดันเข้าไป นะครับดับไฟได้สองประเภทครับดับไฟประเภท A ได้ครับเพราะมันมีน้ำดับไฟประเภท B ได้เพราะมันมีโฟมโฟมจะไปคุมผิวหน้าของบริเวณน้ำมันเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดการขับไอแล้วสองเพื่อไม่ให้ออกซิเจนเติมเข้าไปได้ไฟก็จะดับลงอันนี้คือถังสองประเภทครับที่มีส่วนประกอบเป็นน้ำถังถึงต้องเป็นแบบสแตนเลสนะข้อแตกต่างของถังสองตัวนี้นะครับอยู่ที่ปลายสายครับถ้าเป็นถังน้ำจะเป็นปลายสายตรงๆถ้าเป็นถังโฟมปลายสายจะมีกระเปาะอยู่นะน้องๆสังเกตบริเวณถังดับเพลิงครับถังทุกถังจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับว่ามันสามารถดับไฟประเภทไหนได้บ้างอันนี้คือเราจะได้เน้นย้ำให้พวกเรารู้เนาะนะครับอันเนี้ยนะครับดับ A B C D ได้เพราะนั้นน้องจำสัญลักษณ์ใน อี พี ที่ผ่านมาแล้วมาดูที่ถังดับเพลิงก่อนว่ามันสามารถดับอะไรได้บ้าง นะครับถังตัวต่อไปครับถังที่เราเห็นเยอะที่สุดเลยนะครับเราเรียกว่าถังผงเคมีแห้งหรือ dry chemical นั่นเองนะครับตัวนี้ฉีดมาผงฝุ่นฟุ้งกระจายเลยด้านในบรรจุน้ำยาในการดับเพลิงเอาไว้นะครับถูกและดีครับถังชนิดนี้แต่ว่าฉีดออกมาแล้วเลอะเทอะแต่ดับไฟได้สามประเภทเลยดับ A ได้ดับ B ได้แล้วก็ดับ C ได้ นะครับอันนี้ถังผงเคมีแห้งหรือ dry chemical นั่นเองนะครับถังประเภทต่อไปครับเราเรียกว่าถังชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู นะเป็นถังสีแดงเช่นเดียวกันครับแต่ถังชนิดนี้เป็นก๊าซครับไม่สามารถแทรกซึมไปในเนื้อวัตถุที่เป็นของแข็งได้เพราะฉะนั้นดับไฟได้แค่สองประเภทเท่านั้นนะครับดับ B ได้แล้วก็ดับ C ได้ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้าไฟฟ้าไม่ดูดเรานะครับเป็นสารสะอาดฉีดแล้วระเหยหายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแยกประเภทให้ได้นะครับถังตัวต่อไปครับนะครับที่เรามีใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้คือถังสีเขียวตัวนี้นะครับเราเรียกว่าน้ำยาเหลวระเหยนะครับหรือ Halotron Non ซี เอฟ ซี นะครับหรือ Low Pressure Water Mix นะครับมีหลายรูปแบบเหลือเกินนะเราสังเกตได้ที่สลากที่บ่งชี้ว่าเขาเป็นน้ำยาประเภทไหนนะครับดูได้จากตรงนี้เลยนะและอย่างที่พี่นิวบอกนะครับถังประเภทนี้นะครับมีหลายชนิดด้วยกันบางชนิดดับได้ A B C บางชนิดดับได้ห้าประเภทเลย A B C และ K ด้วยเพราะฉะนั้นน้องๆดูให้ง่ายครับดูที่บริเวณด้านล่างที่เขาบ่งชี้เอาไว้ว่าถังดับเพลิงชนิดนี้สามารถดับไฟประเภทไหนได้บ้างนะครับเราจะใช้ได้ได้อย่างปลอดภัยครับและไฟก็จะดับลงไปด้วยอันนี้คือประเภทของถังดับเพลิงประเภทต่างๆครับครับทั้งห้าประเภทเลยเริ่มจากถังน้ำอัดแรงดันถังโฟมถังผงเคมีแห้งถัง ซี โอ ทู แล้วก็เป็นถังสีเขียวเราเรียกว่า non ซี เอฟ ซี นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาดูครับตัวต่อไปที่สำคัญที่อยากจะให้ดูนั่นก็คือเรื่องของ Fire Rating ครับบริเวณถังดับเพลิงครับเรามองน้ำยาภายในถังไม่รู้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวการันตีว่าเขาสามารถดับไฟได้ดีขนาดไหน นะครับตัว fire rating ตัวนี้นะครับอย่างถังตัวนี้ที่พี่นิวถืออยู่ถังสีเขียวตัวนี้นะสามารถมีประสิทธิภาพในการดับเพลิงได้ หก เอ ยี่สิบ บี นะครับสามารถดับเพลิงได้ครับเพราะนั้นแล้วดูที่ fire rating หก เอ ครับเป็นการทดสอบโดยการเอากองไม้มาจุดเผารวมกันไว้แล้วก็เอาถังดับเพลิงประเภทนี้ไปฉีดดับมันสามารถดับได้ ดังตาราง fire rating ที่พี่นิวขึ้นให้ดูไว้นะครับเราก็จะมาเทียบได้ส่วนตัว B ครับเป็นการเอาน้ำมันมาเทไว้ในถาดกระบะแล้วใช้ถังดับเพลิงตัวนี้สามารถดับได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือประเภทของถังดับเพลิงและประสิทธิภาพของถังดับเพลิงครับถ้าเกิดเป็นถังผงเคมีแห้งนะครับหรือ dry chemical ที่เป็นถังสีแดงและปลายสายตรงๆลักษณะนี้นะครับทุกๆหกเดือนครับนะครับเราจะต้องทำการพลิกคว่ำพลิกหงายลักษณะนี้ให้น้ำยาด้านในเคลื่อนตัวนะเพื่อมันจะไม่จับตัวเป็นก้อนเนาะเน้นย้ำว่าทุกๆหกเดือนเราจะต้องทำให้มันเคลื่อนที่นะเพื่อให้น้ำยานั้นยังมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้นะครับตัวต่อไปครับดูที่ pressure gauge หรือตัววัดแรงดันตัวนี้ครับถ้าเข็มตั้งตรงอยู่ที่ สิบสองนาฬิกาแสดงว่าด้านในยังมีแรงดันอยู่นะครับแรงดันภายในถังดับเพลิงทุกถังเลยยกเว้น ซี โอ ทู นะครับแรงดันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแรงดันภายในถังมีครับถังดับเพลิงทุกถังมีแรงดันเพื่อเป็นตัวขับดันน้ำยาออกมาด้านนอกนะครับต่อไปครับวิธีการใช้งานถังดับเพลิงครับถังทุกถังครับวิธีการใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะครับมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยการประกอบไปด้วยดึงปลดกดสายนะวิธีการง่ายๆครับดึงครับง่ายที่สุดเลยนะครับบริเวณด้านบนตรงนี้จะมีสลักเสียบไว้อยู่ นะครับถ้าเกิดเป็นถังที่มันพร้อมใช้งานนะครับบริเวณปลายสายจะมีตัวล็อกสายอยู่บริเวณนี้นะครับวิธีการดึงครับพี่นิวแนะนำให้พวกเราดึงสายออกให้ได้ก่อน นะครับพยายามงัดปลายสายดึงสายให้ได้ครับงัดปลายสายด้านล่างลักษณะนี้ แล้วงัดขึ้น นะให้ปลายสายออกมาได้ให้ได้ก่อนเนาะดึงนะครับเพราะระหว่างถ้าเกิดว่าเราดึงสลักออกก่อนแล้วแล้วเราพยายามงัดปลายสายเราอาจจะเผลอกดก้านบีบตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสลักยังเสียบอยู่กดยังไงมันก็ไม่ลง นะครับดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วปลดครับทำการปลดสลักดึงสลักทิ้งออกไปด้านข้างโดยการบิดไปด้านหน้าหรือด้านหลังแล้วดึงสลักทิ้งไป นะครับนะครับปลดนะครับปลดสลักเรียบร้อยนะครับดึงสายปลดสลักกดครับกดก้านบีบสองก้านนี้ให้ชนกันนะครับลักษณะนี้เลยให้น้ำยาไหลออกที่ปลายสายแต่ก่อนที่จะกดแนะนำให้เราจับที่ปลายสายให้แน่นก่อนวิธีการจับที่ปลายสายสี่นิ้วด้านล่างเรียงชิดติดกันนิ้วหัวแม่มือทาบด้านบนล็อกไว้ลักษณะนี้ให้แน่นอย่าให้มันหลุดมือครับนะครับหลังจากนั้นแล้วให้มือนะครับทำการกดก้านบีบให้สองก้านชนกัน น้ำยาไหลออกไปที่ปลายสายหลังจากนั้นแล้วให้ทำการส่ายซ้ายขวาช้าๆเพื่อให้น้ำยาครอบคลุมบริเวณจุดที่เกิดการลุกไหม้อยู่นะครับนั้นลักษณะการใช้งานไม่ยากครับแต่ว่าเราควรจะต้องใช้งานมันนะครับสี่ขั้นตอนครับประกอบไปด้วยดึงปลดกดส่ายเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวันซ้อมอพยพหนีไฟพี่นิวจะเอาถังดับเพลิงไปให้พวกเราฉีดและจะไปแนะนำพวกเราในภาคปฏิบัติในวันที่เราซ้อมอพยพหนีไฟกันอีกครั้งหนึ่งเน้นย้ำครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาในพื้นที่ของเรานะครับต้องการโทรแจ้งหน่วยงานภายนอกให้โทรแจ้งไปที่หมายเลขสายด่วน หนึ่ หนึ่งเก้าเก้า นะครับที่สถานีดับเพลิงบรรทัดทองจะเข้าทำการช่วยเหลือพวกเราในทันที แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านของเราในพื้นที่กรุงเทพมหานครโทร หนึ่งเก้าเก้า สถานีดับเพลิงที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่บ้านของเราก็จะเข้าทำการช่วยเหลือเราทันทีเช่นเดียวกันครับนะครับใน อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะก็ขอขอบคุณน้องๆมากที่ติดตามนะครับทั้ง แปด อี พี แล้วก็ขอให้น้องๆทำข้อสอบให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ